ลูกรถบดครับเป็นลูกรถบดรหัส ซี เอ็น ศูนย์ แปด ปอกขา ซี เอ็น ศูนย์ แปด ที่อาจารย์ทองสุขเล่นนะครับชื่อเจ้าบุญรอดนั่นแหละครับ ครับ เค เค เอส ฟาร์มนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่นะครับ แดดล่มลมตก ไม่มีอะไรครับต่อนกครับ นี่ครับ เปิดตัวเด็กใหม่ครับเจ้าเซปเปอร์นะครับ เจ้าเซปเปอร์ เจ้าเซปเปอร์ก็คือ เจ้าบุญรอดนะครับเจ้าบุญรอด ของอาจารย์ทองสุขนะครับก็รอลุ้นรอชมครับจะได้ตัวหรือไม่นะครับ นกขันโยนเยอะครับนี่เสียงหาใหญ่นะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับก็รอลุ้นรอชมนะครับว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับเดี๋ยว จะใช้คุณของช่างโก้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับคุณของช่างโก้นะครับคุณของช่างโก้ ถามกันมาเยอะนะครับ ผมไม่รับทำนะครับคุณสิ่งเกียรติทำครับ โอเคนะครับรอลุ้นรอชมรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวใส่แถวคันนานี่แหละ ครับเรียบร้อยนะครับ อยู่ไกลครับ แป๊บเดียวครับลง เล็งตัวนี้นะครับเล็งตัวนี้ แต่ตัวข้างหน้านี่ลงครับข้างหน้านู้นลงครับแต่เล็งตัวนี้ตัวนี้เสียงหาใหญ่ครับ แต่ตัวโน้นไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงไหน ว่า อยู่ไกลนะครับ อยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับคุณนี้เป็นคุณของช่างโก้นะครับคุณของช่างโก้ ขออภัยเสียงครับเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล <laughs> ก็เป็นนกต่อ ลูกรถบดครับเป็นลูกรถบด รหัส ซี เอ็น ศูนย์ แปด นะครับ ปอกขา ซี เอ็น ศูนย์ แปด ครับ ที่อาจารย์ทองสุขเล่นนะครับชื่อเจ้าบุญรอดนั่นแหละครับ นี่ครับ ดูเฉลยตัวนี้นะครับ ตั้งกล้องดีๆก่อน จะได้เห็น น่าจะไม่ถึงห้านาทีครับตัวนี้ เจ้าบุญรอด เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อนะครับจะเปลี่ยนชื่อเจ้าบุญรอดก่อน
Ucil Funky Remix.
เป็นคุณของช่างโก้ครับเนี่ยครับ ดูนะครับ เจ้าบุญรอดนะครับที่ว่าไปอยู่กับอาจารย์ทองสุขครับเป็นลูกรถบด ปอกขา ซี เอ็น ศูนย์ แปด ครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ว่าติดตรงไหนเดี๋ยวรอกล้องโฟกัสแป๊บนึงว่าจะโฟกัสได้ครับกล้อง ไปโฟกัสดินข้างล่าง <coughs> ตัวนี้ก็เป็นลูกรถบดนะครับ ลูกรถบด ซี เอ็น ปอกขา ซี เอ็น ศูนย์ แปด นะครับเพราะว่าเมื่อก่อน สั่งปอกขาไม่ทันแล้วก็เอาปอกขาของไซเรนมาใส่แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตีกับพื้นอีก เจ้าเซปเปอร์ครับหรือ เจ้าบุญรอดของอาจารย์ทองสุขนั่นแหละครับลูกรถบด ซี เอ็น ศูนย์ แปด นี่แหละครับ นี่ครับสวยครับสวย จัดเฉลยรหัสรวมนะครับรหัสรวมในค่ายก็ รหัสสามเก้าหนึ่งครับสามเก้าหนึ่งตัวนี้รหัสสามเก้าหนึ่งครับ คลิปเต็ม ไปดูใน Facebook กันแล้วกันนะครับคลิปเต็มน่าจะไม่ถึงห้านาทีครับตัวนี้ตั้งแต่ปล่อยหางออกไป วนไปวนมาก็ลงเลยนะครับไม่รู้มาจากไหน นี่ครับตัวนี้มาครับตัวนี้มานะครับ แต่หมายตาไว้ตัวนี้นะครับ หมายตาไว้ตัวนี้ แต่ตัวนี้ลงนะครับ ก็ โอเคนะครับก็ตามเป้าตามหมาย ลายสนับปีกสวยๆนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ สวยงาม ก็คือลายอะไรสวยนะครับ นี่ครับ สวย สอตา นี่ ผู้ตัวเมียไม่รู้ ตะเกียบตูดชิด ปลายนิ้วนิดเดียวครับปลายนิ้ว คุณของช่างโก้ครับใครสนใจก็ติดต่อตาม เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับ คุณของช่างโก้นะครับ ผมไม่รับทำนะครับคุณซิ่งไม่รับทำครับ คุณของช่างโก้เป็นคุณขี้กระตืดนะครับชื่อของเขานะครับขี้กระตืดแต่ไม่ธรรมดาครับไม่กระตืดนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะไปหาหมายอีกสักหมายก่อนเผื่อจะทันการบ้างเพราะว่าประมาณห้าโมงครึ่งครับ อู้ดีไม่ดีเอาหมายนี้ ไม่รู้ เพราะว่ามันยังกุ๊กกู้กุ๊กกู้อยู่นี่ครับ โอ้แกะยากเนี่ยขนาดติดปลายนิ้วเนี่ย ครับก็ประมาณนี้เนาะอายุของเขานี่ก็ประมาณ นกอายุของเขาก็ประมาณประมาณเจ็ดเดือนนะครับ อายุยังน้อยอยู่นะครับ เจ็ดแปดเดือนประมาณแปดเดือนอ่ะ เพราะตัวนี้ไม่ได้จดบันทึก ไม่ได้จดบันทึกว่าเกิดช่วงไหนเกิด เดือนไหนผมก็กะเอาแต่ว่าชุดใหม่ๆก็ จดไว้หมดครับอย่างที่ว่าอยู่กับ ช่างโก้เอ่อเซียนโก้หรือ เซียนขี้กระตืดนะฮะที่ว่าทำคุณนะครับ ที่ว่าผมใช้คุณของเขาของน้องเขานะครับ ของช่างโก้นี่ก็ เป็นลูกรถบดอะไรไม่รู้จำไม่ได้เบอร์อะไรไม่รู้อันนั้นก็เล่นแล้วนะครับแต่น้องเขายังไม่มีที่ตั้งกล้องครับกำลังจะทำที่ตั้งกล้องนะครับอันนั้นนกแค่ห้าเดือนเองนะครับ กับอยู่ที่ ช่างช่างนัดนะครับนัดหลอยถ้วยก็ช่างทำคืนเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook ก็จะรู้ดีครับช่างนัดหลอยถ้วยโก้แก้วเนี่ยครับสองคนเนี่ยนะครับผมส่งนกให้เขาลองเล่นนะครับลูกรถบดนะครับ นกอายุห้าเดือนกว่านะครับเล่นหมดครับ สามารถจัดเฉลยได้แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาลงให้ดูทีหลังนะครับ นกพวกนี้ว่าประมาณไหนประมาณไหนไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆท่านผู้ชมที่ว่าติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับที่ว่ามีคำถามสอบถามอะไรกันมาได้นะครับกันมาได้ครับเดี๋ยวจะตอบจะอะไรให้นะครับนก เล่นยังไง หานกต่อยังไงนกต่อดินต้องประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมยินดีแนะนำให้นะครับ เพราะว่า แต่ละสายไม่เหมือนกันครับ แต่ละสายไม่เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะน้องๆ ผู้ที่รักนกเขาและก็ผู้ที่ชื่นชอบในเสียงของนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ เก่งคนเมืองแพร่นะครับ ช่องเก่า ครับ